大家好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนนับเลข สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เป็นภาษาจีนกันนะคะ คนไหนพร้อมแล้ว ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง งั้นเรามาเริ่มกันเลย十一十一สิบเอ็ด เด็กๆลองออกเสียงเองนะคะ十二十二สิบสอง เด็กๆลองพูดสิคะ十三十三สิบสามเรียกว่าอะไรนะคะ十四十四สิบสี่ หนึ่งกับสี่ออกเสียงว่ายังไงนะคะ十五十五เด็กๆลองพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเรามาเล่นเกมกันเลย เกมของเราซื้อนะคะ มีพิซซ่าให้ทั้งหมดสามถาด เด็กๆลองนับดูนะคะ ว่ามีมะเขือเทศทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วลองบอกเราซื้อเป็นภาษาจีนนะคะ ถึงเวลาที่เราซื้อเฉลยแล้วนะคะ ในรูปนี้มีมะเขือเทศทั้งหมดสิบสองชิ้น ภาษาจีนใครจำได้บ้างว่าเรียกว่าอะไรนะคะ十十二十二เด็กๆมาดูรูปที่สองกันเลยนะคะ รูปนี้เห็นแล้วใครหิวบ้าง รูปนี้เราซื้อจะให้เด็กๆนับจำนวนซูชิไข่กุ้งมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ซูชิไข่กุ้งหน้าตาจะเหมือนลูกศรที่เราซื้อชี้อยู่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลย เด็กๆลองนับดูว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วภาษาจีนเรียกว่าอะไร เด็กๆนับกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูเฉลยว่าจะตรงกับเราซื้อไหม มีซูชิไข่กุ้งทั้งหมดสิบสามชิ้น ภาษาจีนเรียกว่าฉือซาน